สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง เอส พี เซนนะคะของเบ้งวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะ เป็นคันนี้เลย Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวเทอร์โบด้วยสำหรับคันนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวรถเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ สภาพเกรด A มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ที่สำคัญใครที่ดูมาจาก YouTube ช่องเอิญนะคะ รับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะคะ เท่ากับว่าราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าทำอาชีพ รับราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานโรงงานก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดอาชีพอิสระก็ออกได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ออกได้เหมือนกันเลย ตัวรถคันนี้สวยๆแบบนี้นะคะ เอกสารออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใช้เป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement นะคะ หรือหนังสือรับรองเงินเดือน หรือจะใช้เป็นสลิปเงินเดือนก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันนะคะ สลิปเงินเดือนใช้ย้อนหลัง สาม เดือนเท่านั้นเองนะคะ ผ่านโปรก็ออกรถได้เลยนะ คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนรับชมเอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ body ภายนอกภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ทะเบียนรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งไข่สบริสีหนึ่งศูนย์ศูนย์หกนะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมของตัวรถเลย หัวน็อตสี่รู เป็นแม็ก two-tone ด้วยนะคะ ตัวยางนะคะคันนี้ ได้ยางปีใหม่ดอกยางหน้ายางใช้งานได้ยาวๆเลยนะ นี่ สวยๆเลยนะคะ ถัดมาด้านบนนะคะ คันนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อย พร้อมติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดก็ติดมาให้รอบคันเลย รถพร้อมใช้งานนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้รถออกรถเร็วนะคะ จัดวันเดียวนะคะ ก็ผ่านได้เลยสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะ แล้วก็ตรวจสอบอาชีพได้ภายในวันเดียวนะคะ มีไฟแนนซ์เซ็นให้ทุกจังหวัดเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้รถภายในวันเดียวนะคะ ก็มาเซ็นที่เต็นท์นะคะ แล้วก็มาตอนเช้ารอผลตอนเย็นได้เลยนะคะ แต่ว่าขอเป็นแบบพนักงานบริษัทไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะ นี่ โลโก้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ของ Honda ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ของ Honda นั่นเอง ตัวยางดอกยางนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ ก็รถสภาพสวยเดิมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ดอกธูปนะคะปลิวมาติดยางนะคะ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวทำความสะอาดรับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอน นี่ด้านหลังของตัวรถนะคะ เขาก็มาพร้อมกับไฟด้านท้าย เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็โลโก้ ไอ วี Tech นะคะ เทอร์โบก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่เลย ออปชันเขาให้มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มา สอง จุดนะคะ ช่วยในการถอยได้ดีมากๆ แล้วก็มีกล้องมองด้านหลังด้วย ช่วยในการถอยได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้โฉมด้านท้ายไม่เหมือนใครเท่สปอร์ตเลยนะคะ พร้อมครีบฉลามด้านหลังก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ มีกล้องมาด้วยนะคะ สำหรับด้านท้ายเขาสามารถกดเปิดแบบนี้ได้เลย นี่ ด้านหลังตัวรถนะคะ เขาสามารถเปิดได้ทั้งหมด สาม รูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเปิดจากท้ายรถ เปิดจากกุญแจนะคะ หรือว่าเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวรถนะคะ พื้นที่ด้านในถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สามถึงสี่ ใบใหญ่ๆได้เลยนะคะ พร้อมกับตัวผ้ายางที่เขาปูมาให้ใหม่ๆแบบนี้เลย นี่รถไม่ช้ำเลยนะคะ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ นี่มาร์คแต้มสีโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้อยู่ครบเลย รถสภาพเกรด เอ นะคะ รับประกันเลยนะคะ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ รถถูกกฎหมายแน่นอน สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นกันเลยสำหรับตัวรถภายนอกนะคะ นี่ใครอยากจะมาทดลองขับมาเทสขับก่อนได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะ เปิดทุกวันเลยนะคะ เปิดทำการตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นเลยนะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูนะคะ โทรนัดหมายหาเอิญผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอิญพาไปดูภายในตัวรถกันเลย พามาชมนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ภายในนะคะเขาเป็นสีดำคาดด้วยสีเบจนะคะ แบบนี้เลย มีในส่วนของออปชันนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้เลยนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลย ตัวรถคันนี้นะคะ มีกระจกบานเลื่อนออโต้ไฟฟ้าคนขับมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จับแพตูนะคะ ภายในเป็นแบบโครเมียมเลย ออปชันเขาจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Engine Start นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หนึ่งฝั่ง สามารถรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะ ออปชันคันนี้บอกเลยว่าครบเครื่องครบจบจริงๆนะคะ เพราะว่าสวยจริงๆนะคะ ในส่วนของคันนี้มาพร้อมกับตัว จอนะคะ ขนาดประมาณ เก้า นิ้วด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์ปรับออโต้ ได้เกียร์ถุงมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ ตัวเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินหน้าตะเข็บสีขาวนะคะ ถุงลมนิรภัยติดมาให้ครบเครื่องเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูกัน อ่า อันนี้เอิญกดสตาร์ทรถแล้วนะคะ ให้เห็นกันเลย เลขไมล์ของคันนี้น้อยมากๆเลยนะคะ เพียง สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง มาพร้อมหน้าปัดตัวรถนะคะ เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สวยๆนะคะ เป็นแสงสีขาว พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะ นี่สวยมาก พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นแบบ หนังด้วยนะคะคันนี้ มาพร้อมกับจอนะคะ ที่จะได้เป็นจอแบบนี้เลย อ่ะขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวโดนรคสนะคะ ลิขสิทธิ์นั่นเองอ่ะตัวรถคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับจอนะคะ เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลย นี่ หน้าปัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แอปพลิเคชันนะคะ ก็มีมาให้ครบเลยนะคะคันนี้ นี่ สวยๆแบบนี้เลย เชื่อมสาย ยู เอส บี iPod ได้นะคะ แล้วก็บลูทูธนะคะ แอปพลิเคชันของคันนี้ อืม นี่เลย เก้าสาม วิทยุก็มีมาให้เลยนะคะ การแสดงผลนาฬิกานะคะต่างๆนะคะ ก็มีมาให้ ภาษาก็เป็นภาษาไทยแล้วด้วย ตัวรถสวยมากคันนี้ ออปชันนะคะ ตัวนี้เขาก็มาพร้อมกับแอร์นะคะ ตั้งค่าเป็นออโต้ได้เลยด้วย แล้วก็พร้อมกับตัวที่เสียบสาย ยู เอส บี ด้านล่างนะคะ power outlet มีมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวเกียร์นะคะ ที่จะได้เป็นเกียร์ถุงแบบนี้เลย คันนี้มีกล้องนะคะ ด้านหลังมาให้ด้วย นี่ เห็นรูปคนชัดแจ๋วเลยนะคะ แล้วก็เขามีหลายมุมมองเลยนะคะ นี่ รัศมีต่างๆ ครบเลยนะคะ คันนี้ให้มาครบเลยจริงๆ นี่ เดิมจากศูนย์เบรกมืออยู่ตรงกลางนะคะ พร้อมกับคอนโซลตรงกลางที่มีช่องใส่ของนะคะ ที่อิงไหล่มาให้ แล้วก็ด้านบน มีไฟส่องแผนที่มาให้ทั้งสองจุดเลยนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ก็ไม่มีอักขระใดๆเลยด้วย มีที่บังแดดพร้อมกับตัวกระจกนะคะ มีมาให้ไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดเลย ใหม่มากๆนะคะ เหมือนแกะกล่องป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้ก็ถ้าเกิดจัดผ่านก็รับรถได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะ สวยเกรด เอ แบบนี้เลย นี่ ด้านหน้านะคะ คันนี้ขับสะดวกสบายเหมาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะ คันนี้สวยจริง เดี๋ยวพาไปลองนั่งด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่าวิสัยทัศน์นะคะสำหรับด้านหลังแล้วก็ความนั่งนะคะ ของด้านหลังเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาลองนั่งด้านหลังกันดีกว่านะคะ นี่เอิญสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหเหลือเยอะเลยนะคะคันนี้ นี่มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้พร้อมกับตัวเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็มีสายคาดเบลต์ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน ภายในวิสัยทัศน์นะคะ มุมมองนะคะของตรงนี้ก็ถือว่าดูดีเลยนะคะ ของเอิญต้องบอกก่อนนะคะว่ารับเทิร์นด้วย ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะตีเทิร์นราคารถนะคะ ก็ส่งมาให้เอิญเช็คราคาได้เลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังอยากได้รถนะคะซิตี้รถเก๋งรถเล็กนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ก็แนะนำเลยรุ่นที่ประหยัดน้ำมันก็จะมีรุ่นนี้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้ก็เลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวห้องเครื่องกัน พามาดูนะคะในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ Turbo นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองให้เห็นกันเลยว่าห้องเครื่องของคันนี้เดิมๆเลยด้วย ตัวเครื่องนะคะเงียบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะได้มาแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ หัวน็อตเดิมๆรายละเอียดต่างๆนะคะ เลขตัวรถอยู่ครบเลย แผ่นกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์มอกก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี นะคะเทอร์โบได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานเลยด้วยรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ เลขไมล์เพียง สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับราคานะคะที่ตั้งขายนะคะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ลดมาแล้วนะคะจาก ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ลดไปทั้งหมด สี่หมื่น บาทเลยนะคะ ประหยัดเงินไปเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าที่สนใจจองออกรถคันนี้นะคะ เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง สอบถามข้อมูลของคันนี้เพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนด้วยนะ จะมาอัปเดตรถสวยๆนะคะให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ